ในตอนนี้ประเทศไทยของเราได้เผชิญหน้ากับศึกอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการต่อสู้กับไวรัสโคโรนา ซึ่งในตอนนี้ทางรัฐบาลได้มีการขอร้องให้ทุกๆคนทำในสิ่งที่ง่ายๆ นั่นก็คืออยู่ที่บ้าน ผมมองว่านี่คือโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนได้รับมัน แต่ไม่น่าเชื่อว่าในเวลานี้ยังมีบริษัทหรือยังมีสถานที่ทำงานอีกหลายๆที่ที่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องทำงานกับที่ทำงาน ยังทำงานกันอยู่ ผมได้เห็นว่ามีพนักงานบริษัทหลายๆคนไม่ได้อยากที่จะออกจากบ้าน แต่ว่าตัวบริษัทนั้นยังกลับเลือกที่ให้พนักงานเสี่ยงออกไปทำงานอยู่นอกบ้าน ทุกๆคนครับ ในเวลานี้เรามีเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะให้เราทุกๆคนนั้นทำงานอยู่ที่บ้านได้ เรามีโปรแกรมหลายๆโปรแกรมที่สามารถที่จะประชุมติดต่อทำงาน หรือสามารถที่จะอัพไฟล์งานขึ้นบนคลาวด์ได้ แต่เราก็ยังเลือกที่จะให้พนักงานเสี่ยงออกไปทำงานนอกบ้าน ผมไม่รู้หรอกครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร คุณอาจจะมีเหตุผลหลายๆเหตุผลที่จำเป็นที่จะต้องให้พนักงานออกไปเสี่ยงทำงานอยู่ แต่ผมอยากจะให้คุณกลับไปลองคิดกลับมุมครับ ถ้าเกิดว่าการกักตัวนั้นสามารถลดการแพร่เชื้อและทำให้สถานการณ์กลับมาปกติได้ อาจจะกินเวลา สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดว่าเราทุกคนยังเลือกที่จะออกไปทำงานนอกบ้านกันอยู่ โอกาสที่จะมีการแพร่เชื้อติดต่อไปนั้น ก็จะยิ่งยืดเวลาออกไปมากยิ่งขึ้น จากเดิมอาจจะใช้เวลาแค่ สองถึงสาม อาทิตย์ อาจจะกลับมาสู่สภาวะปกติได้ แต่กลับอาจจะต้องใช้เวลายืดออกไปหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน เนื่องจากพวกเรานั้นไม่ช่วยกันรักษาตัวอยู่บ้านนั่นเอง ซ้ำร้ายไปยิ่งกว่านั้น ถ้าเกิดพนักงานของคุณได้ติดเชื้อ หรือมีใครป่วยขึ้นมา ผมว่ามันยิ่งทำให้บริษัทนั้นยิ่งเสื่อมเสียเข้าไปอีก ผมคงไม่สามารถที่จะเรียกร้องให้เจ้าของบริษัทธุรกิจ ให้พนักงานทุกคนอยู่บ้านได้ เนื่องจากผมเชื่อว่าก็คงมีเหตุผลหลายๆเหตุผล ที่ท่านยังเลือกที่จะให้พนักงานไปทำงานอยู่ที่บริษัท แต่ผมมองว่าถ้าหากว่าท่านสามารถหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะทำครับ เพราะการที่ให้พนักงานออกมาเสี่ยงนั้น ผมมองว่ามันจะยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลงไป และจากเดิมที่จะทำให้พวกท่านกลับมาทำธุรกิจได้ตามปกติในเวลาอันสั้น ก็จะยิ่งทำให้เวลาต่างๆช้าลงไปอีก เนี่ยจะเป็นโอกาสของท่านที่จะทำงานในรูปแบบใหม่ๆที่ไหนก็ได้ โดยที่ประหยัดต้นทุนทั้งค่าเดินทางและเวลา ส่วนใครก็ตามที่ได้รับผลกระทบ และจะต้องอยู่บ้าน ผมมองว่านี่คือโอกาสอันดีงาม ที่จะช่วยทำให้คุณนั้นมีเวลาเพิ่มมากขึ้นในการทำสิ่งที่มีค่า เพื่อเพิ่มศักยภาพในตัวคุณให้ได้มากขึ้นครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ชาญดาร์วิน เซอร์ไอแซคนิวตัน เขาก็ได้ใช้เวลาในช่วงที่อยู่บ้านในการสร้างงานของเขาจนกระทั่งสุดท้ายแล้ว งานของเขาก็กลายเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่ของโลก เราทุกๆคนก็เหมือนกันครับ เราทุกๆคนสามารถใช้โอกาสที่อยู่บ้านในการสร้างงานได้ เราอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกก็ได้ แต่อาจจะเป็นงานอะไรก็ได้แม้แต่งานเล็กๆที่ช่วยพัฒนาเรา ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาในเรื่องของรายได้เราพัฒนาในเรื่องของผลงานเรา หรือพัฒนาในเรื่องของความน่าเชื่อถือของเรา หรือพัฒนาศักยภาพต่างๆในตัวเราให้เพิ่มมากขึ้น ผมมองว่าทุกคนสามารถทำได้ สุดท้ายแล้วผมอยากจะฝากคำพูดหนึ่งซึ่งเป็นคำพูดของคุณขุนเขาครับ วิกฤตทุกอย่างเป็นโอกาส ถ้าหากว่าการเลิกกับแฟนเป็นสิ่งที่วิกฤต แต่เรากลับได้รับโอกาสที่ได้แฟนที่ดีกว่า วิกฤตนั้นก็คงจะไม่ใช่วิกฤต แต่คงเป็นโอกาสอันดีงาม สิ่งนี้ก็เหมือนกันครับ การที่เราต้องอยู่ที่บ้านอาจจะไม่ใช่วิกฤต แต่อาจจะเป็นการสร้างโอกาสใหม่ ๆ ให้กับเราก็ได้ และโอกาสหนึ่งที่เป็นโอกาสที่สำคัญ ที่ผมว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ นั่นก็คือเราสามารถช่วยโลกได้ด้วยการแค่อยู่บ้าน แค่นั้นเอง